รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากวลีที่ว่าทุกสงครามย่อมมีวีรบุรุษดูเหมือนจะยังคงเป็นอมตะวาจาอยู่เช่นนั้นเสมอ ยิ่งถ้าถูกนำมาใช้กับคนเวียดนามด้วยแล้วสงครามในยุคสมัยต่างๆของพวกเขาได้สร้างวีรบุรุษขึ้นมามากมายบนเส้นทางของกาลเวลาเกือบ หนึ่งพัน ปีกว่าจะก้าวข้ามห้วงเหวแห่งคราบน้ำตาในเปลวเพลิงจนมาสู่ความเป็นชาติได้ในทุกวันนี้ ในบรรดาวีรบุรุษทั้งหมดของคนเวียดนามเห็นจะไม่มีใครยิ่งใหญ่และสามารถดำรงอยู่ภายในจิตใจของผู้คนได้มากมายเท่ากับโฮจิมินห์หรือลุงโฮอีกแล้ว ไม่ว่าวีรกรรมของเขาจะผ่านพ้นมาแล้วเนิ่นนานเพียงใดก็ตามชื่อของเขาก็ไม่เคยห่างหายไปจากความทรงจำของคนเวียดนามเลยแม้แต่น้อย โฮจิมินห์เกิดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ในยุคที่ประเทศต้องตกอยู่ภายใต้การกดขี่ของฝรั่งเศส ซึ่งขณะนั้นได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือแผ่นดินอุษาคเนย์โดยมีลาว กัมพูชา และเวียดนามอยู่ในการปกครองภายใต้อาณานิคมที่ได้รับการสถาปนาขึ้นมาใหม่ในชื่ออินโดไชน่า สถานะทางด้านประชากรของโฮจิมินห์ก็ไม่ต่างไปจากชาวเวียดนามโดยทั่วไปซึ่งเกิดมาในกลุ่มประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศส เขาจึงได้รับสัญชาติเป็นฝรั่งเศสแต่มีเฉพาะเชื้อชาติเท่านั้นที่ระบุว่าเป็นเวียดนามนับเป็นความขมขื่นใจอย่างที่สุดของพลเมืองที่ประเทศต้องตกเป็นเมืองขึ้นของเจ้าอาณานิคม ตลอดเวลาที่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ชีวิตคนเวียดนามก็ไม่ได้แตกต่างไปจากยุคที่เป็นเมืองขึ้นของจีนแต่อย่างใด ทำให้ขบวนการชาตินิยมต่อต้านฝรั่งเศสเกิดขึ้นบนแผ่นดินเวียดนามทั่วทุกหัวระแหง บางกลุ่มก็นำโดยอดีตขุนนางในราชสำนัก บางกลุ่มก็นำโดยปัญญาชนคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่กลุ่มของชนชั้นรากหญ้าอย่างชาวนา ก็ต่างพร้อมใจกันลุกขึ้นต่อต้านผู้รุกรานชาวตะวันตกชาตินี้เช่นเดียวกัน จากการที่ต้องระเหเร่ร่อนไปในหลายประเทศ ทำให้โฮจิมินห์ได้เรียนรู้ถึงอิสรภาพและการถูกกดขี่ข่มเหงระหว่างผู้ปกครองชาวตะวันตกอย่างฝรั่งเศส อังกฤษ และอเมริกากับคนเวียดนามที่อยู่ภายใต้การปกครองของชาติมหาอำนาจผู้รุกรานเหล่านี้ ทั้งยังได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับปัญญาชนของประเทศอื่นๆที่ตกเป็นเมืองขึ้นเช่นเดียวกันกับเขา และได้รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านกับจักรวรรดินิยมตะวันตก ความห้าวหาญที่เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้าของโฮจิมินห์ในครั้งนั้น ได้ถูกชาลลองกาบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ชื่อดังในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นลูกเขยของคาร์ล มาร์กและยังมีตำแหน่งสำคัญในพรรคคอมมิวนิสต์สายรัสเซียจับตามองอยู่ด้วยความสนใจ และนั่นได้กลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญของเขาในการกอบกู้เอกราชให้แก่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองในเวลาต่อมา หลังจากที่ชาวลองกาได้มองเห็นถึงอุดมการณ์อันแน่วแน่และความมุ่งมั่นตั้งใจของโฮจิมินห์ในการหาหนทางนำพาประเทศเวียดนามออกจากการเป็นอาณานิคมจนแน่ใจแล้ว เขาจึงได้ชักชวนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียก่อนจะส่งตัวไปศึกษาอบรมเกี่ยวกับแนวคิดด้านสังคมนิยมเพื่อยกระดับขึ้นเป็นแนวร่วมคอมมิวนิสต์ชั้นนำ ด้วยประสบการณ์ชีวิต ความรอบรู้ด้านการเมือง ความเชี่ยวชาญทางภาษา บวกกับบุคลิกภาพและความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม ส่งผลให้โฮจิมินห์สามารถเติบโตและก้าวหน้าภายในพรรคคอมมิวนิสต์ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ชั้นนำของเวียดนาม เขาได้ก่อตั้งพรรคยวนหนุ่มปฏิวัติขึ้นในประเทศจีน ก่อนจะกระจายไปในหลายประเทศ และแปลสภาพเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งอินโดจีนในเวลาต่อมา โฮจิมินห์ได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่หลายปี กระทั่งรัฐบาลเจียงไคเชกได้เข้าปราบปรามฝ่ายต่อต้านอย่างหนักทำให้เขาต้องหลบหนีเข้าสู่ประเทศไทย ด้วยการปลอมตัวเป็นพระภิกษุเข้ามาพำนักอยู่ที่จังหวัดนครพนม พร้อมทั้งเผยแพร่แนวคิดสังคมนิยมให้แก่คนไทย โดยใช้ชื่อแทนตัวเองว่าลุงโฮ
สนับสนุนโดย สิบห้า ปี Systema แปรงหนึ่งเดียวที่ทุกคนมั่นใจไม่เปลี่ยนแปรง สนับสนุนโดย All New Corolla Altis So Excited.
การเข้ามาในแผ่นดินไทยของโฮจิมินห์ นอกจากหลบหนีการกวาดล้างของรัฐบาลเจียงไคเชกแล้ว เขายังต้องการบ่มเพาะตัวเองให้มีความพร้อมทั้งเรื่องของอุดมการณ์ แนวความคิด และจิตใจที่พร้อมจะเสียสละเพื่อประเทศชาติ โฮจิมินห์ออกเดินทางกลับสู่ประเทศเวียดนามในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อรวบรวมชาวเวียดนามผู้รักชาติ ก่อตั้งเป็นกองกำลังเวียดมินและวางแผนประกาศเอกราชจากฝรั่งเศส จนมาถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากจักรพรรดิเบาไดถูกบีบให้สละราชบัลลังก์และกองทัพเวียดมินได้รับชัยชนะเหนือฝรั่งเศสในยุทธการที่เดียนเบียนฝู เวียดนามจึงได้รับเอกราชพร้อมทั้งประกาศตัวขึ้นเป็นประเทศอย่างเป็นทางการนับจากนั้นเป็นต้นมา
คนเวียดนามเป็นคนที่เข้มแข็งนะแล้วก็รักชาติมากเลย ฉะนั้น งานของศิลปินเวียดนามเนี่ยจึงมีลักษณะของการต่อสู้นะการแสดงออกในเรื่องของความรักชาติ จากการที่เขาเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้สงคราม แล้วเขาต้องลี้ภัยไปอยู่ในหลาย ๆ ที่นะทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปศึกษาในยุโรปในอเมริกา และเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้เมื่อเขากลับมาอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยเขาได้นำความรู้หรือความสามารถต่างๆ ที่เขาเรียนรู้จากสังคมของอเมริกาก็ดีหรือในยุโรปก็ดีนะกลับมาใช้ในงานศิลปะของเขา แล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่เหล่านี้เขาก็พยายามที่จะเกาะกลุ่มกัน แล้วก็ทำงานออกมานะครับซึ่งซึ่งน่าสนใจมาก แต่ผมก็หวังว่าการที่เราใกล้ชิดกันกับศิลปินเวียดนามมีการแลกเปลี่ยนมีอะไรกันเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรา ค่อยๆซึมเข้าหากันได้นะครับแล้วสิ่งที่เราไม่ต่างจากเวียดนามก็คือ เรามีภูมิประเทศใกล้เคียงกันเรามีเชื้อสายในในทางตะวันออกเหมือนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราเราจะปรับตัวอย่างไรให้เราเข้าไปสู่ระดับนานาชาติให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับวงการศิลปะในปัจจุบัน
จัตุรัสบาดิงซึ่งอยู่ห่างจากทะเลสาบหว่านเกียมไปทางตะวันตกราวสองกิโลเมตรนี่คือสถานที่จารึกร่องรอยทางประวัติศาสตร์น่าสำคัญของชาวเวียดนามทั้งประเทศซึ่งเคยเกิดขึ้นที่นี่เมื่อเจ็ดสิบปีก่อน ในวันที่สองกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประชาชนชาวเวียดนามกว่า ห้าแสน คนได้มาร่วมชุมนุมกันณจัตุรัสกลางเมืองแห่งนี้เพื่อฟังประธานาธิบดีโฮจิมินห์อ่านคำประกาศอิสรภาพของคนเวียดนามจากฝรั่งเศส ปัจจุบันจัตุรัสแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบรัฐพิธีสำคัญสำคัญของชาติ ภาพชินตาในทุกๆเช้าของเมืองฮานอยตรงบริเวณลานกว้างของจัตุรัสบาดิ่งแห่งนี้ก็คือแถวของผู้คนจำนวนนับร้อยที่ยืนรอต่อคิวเพื่อเข้าไปคารวะร่างของประธานาธิบดีโฮจิมินห์มหาบุรุษผู้ไม่เคยสิ้นลมหายใจของคนเวียดนามทั้งประเทศ ร่างอันไร้วิญญาณของเขาถูกเก็บรักษาไว้ภายในสุสานที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังการเสียชีวิตของโฮจิมินห์ในวันที่สองกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราวสี่ปี ภายในสุสานจะมีกองทหารเกียรติยศแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศสีขาวถือดาบปลายปืนยืนรักษาการอยู่ตลอดเวลาโดยมีทางเดินแคบๆนำไปสู่ห้องโถงใหญ่ซึ่งมีแท่นหินสำหรับวางโลงแก้วบรรจุร่างของโฮจิมินห์ที่ยังคงนอนสงบนิ่งเพื่อให้ผู้คนได้เข้ามาคารวะ ศพของโฮจิมินห์ได้รับการรักษาไว้ให้อยู่ในสภาพเดิมอันเป็นความลับทางการแพทย์ของรัสเซียซึ่งแพทย์ทางฝั่งซีกโลกตะวันตกยังไม่มีความชำนาญเท่า ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีสุสานแห่งนี้จะปิดตัวลงเป็นเวลาสองเดือนเพื่อให้แพทย์ผู้ชำนาญการชาวรัสเซียได้เข้ามาทำความสะอาดและเปลี่ยนน้ำยารักษาศพให้ยังคงสภาพยืนยงไปชั่วนิรันดร์ แม้วิธีการนี้จะช่วยให้ลูกหลานชาวเวียดนามรุ่นต่อๆมาได้มีโอกาสเห็นร่างและรับรู้เรื่องราวของรัฐบุรุษผู้สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงให้แก่ประเทศแต่กลับขัดต่อความตั้งใจของประธานาธิบดีโฮจิมินห์ที่ต้องการให้เผาร่างของเขาและนำเถ้ากระดูกไปโปรยไว้ทั่วแผ่นดินเวียดนามทั้งภาคใต้ภาคกลางและภาคเหนือทั้งนี้ก็เพื่อให้คนเวียดนามได้จดจำเพียงแค่การกระทำของเขาเท่านั้นโดยไม่ต้องมีรูปเคารพใดๆให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา ใกล้กับสุสานโฮจิมินห์ยังมีโบราณสถานที่น่าสนใจอีกสองแห่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงตัวตนอันสมถะของผู้เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี อาคารหลังแรกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก เดิมเป็นที่พำนักของผู้ว่าราชการชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันถูกใช้เป็นที่รับรองอาคันตุกะต่างชาติของรัฐบาล แต่ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวของโฮจิมินห์ที่เป็นคนเรียบง่าย เขาจึงไม่ชอบพักอาศัยอยู่ในทำเนียบอันหรูหรา ส่วนใหญ่เขาจึงใช้อาคารหลังนี้สำหรับการประชุมข้าราชการฝ่ายปกครองและรับรองแขกของรัฐบาลเท่านั้น บ้านที่โฮจิมินห์อาศัยอยู่จริงๆนั้นเป็นเพียงแค่บ้านหลังเล็กๆที่ปลูกอยู่ในบริเวณใกล้กันหลังแรกเป็นบ้านที่เขาใช้พักอาศัยในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนจะย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านอีกหลังซึ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่ก็ไม่ได้หรูหราต่างไปจากบ้านหลังเดิมโดยสร้างเป็นเรือนไม้ยกเสาสูงด้านบนมีเฉพาะห้องเล็กๆสองห้องส่วนใต้ถุนด้านล่างเปิดโล่งใช้เป็นห้องประชุมที่แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศอันร่มรื่นเขาได้เข้าพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทุกวันนี้ทางการเวียดนามยังคงเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเขาไว้ทุกอย่างตั้งแต่รถยนต์เฟอร์นิเจอร์ไปจนถึงปากกาด้ามที่เขาเคยใช้ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต วัฒนธรรมการเข้าแถวของคนเวียดนามเพื่อชมสถานที่สำคัญแบบเดียวกับที่สุสานโฮจิมินห์ยังคงมีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วกรุงฮานอยโดยเฉพาะตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่หลายแห่ง อย่างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ซึ่งอยู่ด้านหลังโรงละครโอเปร่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของสถาบันค้นคว้าทางโบราณคดีเก่าแก่ของฝรั่งเศสซึ่งศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มประเทศในตะวันออกไกลเปิดให้เข้าชมครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โบราณวัตถุล้ำค่าที่จัดแสดงมีตั้งแต่สมัยฮุง สมัยจาม และรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันเนตรพันกร รวมถึงเครื่องราชูประโภคของกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหวียนทั้ง สิบสาม พระองค์ ก็ถูกตั้งจัดแสดงไว้ที่นี่ เสน่ห์ในงานด้านสถาปัตยกรรมของตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ก็ดูโดดเด่นและมีอัตลักษณ์ที่ไม่ซ้ำแบบใครโดยเป็นศิลปะที่เกิดจากการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างฝรั่งเศสกับจีน ซึ่งต่างก็มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของชนชาติเวียดนามจากทั้งสองซีกโลก
สนับสนุนโดยใหม่เครื่องดื่มน้ำผลไม้ทอยาดริงดื่มด่ำกับตำนานซูเปอร์ฮีโร่
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางการทหารหรือ Army Museum ก็เป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่มีความน่าสนใจ เพราะสามารถบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและการรวมชาติของคนเวียดนามที่ต้องต่อสู้กับมหาอำนาจจากตะวันตกทั้งฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาได้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะหลักฐานชิ้นสำคัญทางการทหารอย่างเครื่องแบบนักบินอเมริกันที่ถูกกองกำลังเวียดนามยิงตกและถูกจับเป็นเชลยในช่วงสงครามเวียดนามซึ่งปัจจุบันนักบินผู้นี้ก็คือนายจอห์นแมคเคนวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันผู้ที่เคยเสนอตัวเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซากเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น บี ห้าสิบสอง ซึ่งเป็นพาหนะที่ใช้บรรทุกลูกระเบิดของทหารอเมริกันเพื่อนำมาทิ้งลงบนแผ่นดินเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ถูกนำมาจัดแสดงอยู่บริเวณด้านนอกของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ว่ากันว่าระเบิดพวกนี้มีปริมาณมากกว่าที่ฝ่ายอักษะและฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ถล่มกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก
จะสังเกตว่าคนเวียดนามเนี่ยเข้า museum มากกว่าคนไทย ผมมาตั้งแต่ยุคเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมแปลกใจ museum ทำไมคนเวียดนามสนใจ เพราะฝรั่งเศสปลูกฝังเทียบกับคนไทยแล้วคนไทยไม่ค่อยสนใจ museum คนไทยไปศูนย์การค้า แต่ถ้าไป museum เนี่ยโอ้โห พวกนี้เขาเข้าคิวดูนะ แล้วเขารู้จักศิลปิน ศิลปินตั้งแต่ยุคตั้งแต่ แปดสิบ ปีที่แล้ว ที่มาสมัยเดียวกับอาจารย์ศิลป์เนี่ยแหละ
อีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมหรือ Fine Art Museum ตัวอาคารถูกสร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เพื่อใช้เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กๆจากอินโดจีน ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงศิลปะและความเป็นมาของชนกลุ่มน้อยในประเทศเวียดนาม อย่างกลองสำริดดงเซิน รูปปั้นและรูปสลักสมัยจาม เครื่องเคลือบดินเผาที่ใช้สำหรับตกแต่งศาลาประชาคมในศตวรรษที่ สิบหก รวมถึงพระพุทธรูปไม้แกะสลักปางต่างๆ จากสมัยศตวรรษที่ สิบแปด อีกด้วย แต่สิ่งที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ สิ่งของที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางด้านจิตรกรรมของศิลปินเวียดนามตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมแลกเกอร์บนแผ่นกระดาษ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนเวียดนามที่สืบทอดต่อๆกันมานับเป็นพันปี ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งแม้จะไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี และความเชื่อของคนเวียดนามให้กับนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่สนใจได้พอมองเห็นภาพภายในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงสองชั่วโมง ในรัชสมัยของราชวงศ์หลี แม่น้ำแดงจะเอ่อล้นฝั่งขึ้นมาท่วมพื้นที่เพาะปลูกตามบริเวณสองฝั่งของแม่น้ำอย่างสม่ำเสมอทุกปี นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินพื้นบ้านเกิดแนวคิดในการสร้างหุ่นกระบอกน้ำขึ้นมา ผืนนาที่ถูกน้ำท่วมกลายเป็นเวทีกลางแจ้งที่สมบูรณ์แบบ เพราะจะช่วยปกปิดการเคลื่อนไหวของนักเชิดหุ่น รวมถึงเสาไม้ที่ผูกยึดติดไว้กับตัวหุ่น ก่อนจะเปลี่ยนมาจัดแสดงในสระน้ำหรือทะเลสาบในภายหลัง ตัวหุ่นจะถูกเคลือบด้วยแลกเกอร์เพื่อป้องกันความเสียหายจากน้ำ โดยมีความสูงได้ตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร และหนักราว หนึ่งถึงห้า กิโลกรัม หุ่นที่มีขนาดใหญ่อาจหนักถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และต้องใช้คนเชิดถึง สี่ คน ตามปกติแล้ว การแสดงในแต่ละครั้งจะมี สิบสองถึงสิบแปด องค์ แต่ละองค์ก็จะเล่าถึงเทพในตำนานอันเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามเป็นหลัก ลักษณะของการแสดงจะเน้นไปที่การเคลื่อนไหวของตัวหุ่นมากกว่า เพราะใบหน้าของหุ่นไม่สามารถสื่อสารทางอารมณ์ได้ แม้แต่พื้นผิวของน้ำที่บางช่วงบางตอนอาจสงบนิ่ง หรือถูกทำให้กระเพื่อมไหว ก็ถือเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งในการแสดงด้วย การแสดงหุ่นกระบอกน้ำได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากที่การท่องเที่ยวได้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด
La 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 la.